เออสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้มาแกะกล่องรองเท้าอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่รองเท้าของผม แต่เป็นรองเท้าของแม่นะครับ ก็ป้ายยาแม่สำเร็จนะครับอ่ะวันนี้เป็นรองเท้าที่มาจากนี่เลย Apexbeat Thailand นะครับ ก็อ่าประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆก่อนเลยช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจนถึงวันที่ สาม เมษายน Apexbeat Thailand ได้ทำการมีจัดโปรโมชั่น ลดราคารองเท้า Apexbeat Speed วัน นะครับ จากราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Apexbeat Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับ ก็มีส่วนลดอะไรจากทางแพลตฟอร์มออนไลน์ก็สามารถใช้มาได้นะครับ อย่างคู่นี้ก็ได้มาประมาณ สองพันสามร้อย กว่าบาท ตีกลมๆ สองพันสี่ร้อย แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปิดกล่องเลยดีกว่า อ๋อ ซึ่งการลดราคาครั้งนี้นะครับ เขาจะมีไซส์เท่าที่เหลือนั่นแหละ ก็ลดทุกไซส์นะครับ ที่ที่มีของ แล้วก็ทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล็อตไหนก็ตามนะครับ ทุกสีเลยลดราคาเหมือนกันหมดนะครับ อย่างที่สั่งมาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าแม่ชอบนะครับ สีเหลือง อ๋อ สำหรับ Apexbeat เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเป็น Super Shoe ที่แบบใส่ได้ทุกวันจริงๆ แล้วผมมีอยู่สองคู่นะครับ ก็ขอขอบคุณทาง Apexbeat นะครับ แต่สองคู่นั้น ไอ้คู่นี้ซื้อเองนะครับ อ่า สองคู่นั้นผมวิ่งไปรวมแล้วกว่าประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรเลยนะครับ สองคู่นะ เป็น Super Shoe ที่ใส่บ่อยที่สุด แล้วมันใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่วิ่งช้าได้เร็วได้นะครับ แล้วก็จะบอกว่า พี บี ของผมทั้งระยะ ห้า เค สิบ เค ยี่สิบเอ็ด เค หรือ Half Marathon เนี่ย อยู่กับ Apexbeat Speed วัน ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสองคู่ก็คือคู่สีแดงจะเป็นระยะ ห้า เค นะครับ ยี่สิบสี่ นาทีนิดๆ ส่วน อ่า สิบ เค กับ ยี่สิบเอ็ด เค นะครับ ก็ ห้าสิบสี่ นาทีกับชั่วโมง ห้าสิบเจ็ด ก็อยู่กับ Apexbeat คู่ขาวนะครับ และวันนี้ Apexbeat ของแม่ผมนะครับ นี่ คือบอกก่อนว่า Apexbeat เนี่ยมันเป็น Super Shoe ที่มันต่างกับยี่ห้ออื่นนิดนึง คือ Super Shoe อ่ะปกติทรงมันจะเรียวมาก แต่เจ้า Apexbeat เนี่ยมันจะมีความกว้าง ซึ่งความกว้างตรงนี้มันทำให้ถูกใจแม่ผมมาก เพราะว่าแม่ผมหน้าเท้ากว้างนะครับ ชอบรองเท้ากว้างๆ มาเปิดดูกันดีกว่า นี่ อ่า ความรู้สึกคุ้นเคยนะครับ นี่ สีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีเหลือง อ่า อ่า ในกล้องมันสว่างไปนิดนึง อ่า โอเค เก็บกล่องก่อน ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีตัวกันชื้น มีถุงกระดาษ มีนู่นนี่นั่นนะครับ อ่า ก็จะมี size chart อยู่ด้านข้างนะครับ ยี่สิบห้า เซนติเมตร นี่นะครับ อ่า ยี่สิบห้า เซนติเมตร ไซส์ เจ็ด ยู เอส นะครับ เป็นไซส์ผู้ชายนะครับ แต่ก็ผู้หญิงใส่ได้ครับ เทียบเซนติเมตรเลย อย่างแม่ผมใส่รองเท้าปกติอยู่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร ก็เลือกคู่นี้ ยี่สิบห้า เลยก็คือผมไม่ แม่ผมไม่ขอลดไซส์ เพราะว่าจริงๆลดไซส์ได้ครึ่งไซส์นะครับ แต่ว่าแม่ผมชอบใส่แบบสบายๆมากกว่า ก็เลย อ่ะ เลือกตรงไซส์ ยี่สิบห้า เซนนะครับ อืม คือทีเนี้ยผมอยากรู้อย่างหนึ่งคือ Apexbeat อ่ะมันเดิมเป็นรองเท้าที่มันน้ำหนักเบามากคือไซส์ผมมาสิบเอ็ดไอ้ สิบจุดห้า ยู เอส หนักแค่สองร้อยสิบสองกรัมนะครับผมอยากรู้เลยว่าไซส์เนี้ยมันจะหนักสักเท่าไหร่ อ่ะตาชั่งแบบดิจิตอลนะครับ ยี่สิบห้าเซนหนักเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมคือเบามาก เบามากปกติแม่ผมจะใส่ Zoom Fly สี่กับ Boston สิบอยู่นะครับก็คู่นี้ตัวปิวแน่นอนเบาสบายอ่างานประกอบนะครับ Apexbeat ดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วหน้าผ้า Aura Mesh ที่บางทะลุระบายอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม พื้นโฟม P Plus Power Foam นะครับอ่าอย่างตัวนี้จะเป็นตัวโฉมแรกเรียกว่าตัวโฉมแรก คือสีล็อตแรกที่เปิดตัวนะครับมีสีเขียวเหลืองแดงสามสีนะครับล็อตแรก จะต่างกับล็อตสองตรงที่ว่าล็อตแรกส้น จะมีความอ่อนตัวกว่า ส้นอ่อนตัวกว่านะครับ โฟมจะมีความ firm กว่าเล็กน้อยแผ่นคาร์บอนจะมีการให้ตัวมากกว่าอ่อนตัวกว่าแต่ก็นี่ก็แข็งนะไม่ใช่เบาไม่ใช่เบานะอ่าก็มีความแข็งนะแต่จะให้ตัวกว่าแล้วก็ทรง Meta Rocker จะไม่โหดเท่าตัว ล็อตหลังนะครับผมมีทั้งล็อตแรกล็อตหลัง แต่ตัวเนี้ยจุดเด่นของมันคือการตอบสนองที่ไวมากๆคือแตะพุ่ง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 พุ่งเลยอ่ะ มันไม่มีจังหวะแบบยุบส่งยุบส่งถ้าจะเปรียบเทียบว่าใกล้เคียงอะไรที่สุด ผมว่ามันใกล้เคียงกับ Saucony Endorphin Pro และ Saucony Endorphin Speed คือมันดีดไหลเหมือน Endorphin Pro แต่มันนุ่มสบายเหมือน Endorphin Speed นะครับ อ่า P Plus Power Foam หนา สามสิบห้าจุดห้า มิลที่หน้าเท้าและ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า มิลที่หน้าเท้านะครับดอกแปดมิลลิเมตรหน้าผ้า Aura Mesh นะครับมีการเคลือบเสริมแรงมาตรงนี้นะครับแล้วก็มีนี่เลยโลโก้ตรงนี้ช่วยในเรื่องของ การให้รูปคงรูปของตัวรองเท้านะครับด้านหลังมี reflect ขนาดใหญ่ ใหญ่เลย เชือกให้มายาวมากผมบอกเลยเพื่อนๆที่ชอบร้อย runner loop เนี่ยจะ รัก Apexbeat นะครับเพราะว่ามันสบายจริงๆอ๋อแล้วตัวจุดเด่นของ Apexbeat อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือตัว Outsole Outsole แบบอืมสว่างไปเนาะ Outsole เป็นแบบอ่า High Abrasion Rubber ซึ่งผมบอกเลยว่าสุดจริงๆทนมากๆเดี๋ยวผมจะเอาอีกสองคู่ผมมาให้ดู อ่ะมาละอ่ะนี่คือ Apexbeat ของผม ทั้งสองคู่นะครับที่ทาง Apexbeat ส่งมาให้อ่าเจ้าตัวนี้เป็นรุ่น prototype นะครับอ่าจะให้ดูคู่นี้วิ่งไปประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กิโล อ่าจะเห็นว่า รู้สึกน้อยมากเลย ทนทานมากนะครับก็จะมีแค่แบบ จางๆไปนิดนึงในส่วนของ texture แต่ว่า เรื่องตัวดอกยางอะยังเหลือหนาๆสบายแล้วก็การยึดเกาะโอเคมากเลยดีกว่า Saucony Endorphin Pro มากนะครับอ่านี่อีกข้างนึง ทนทานสบายหายห่วงแน่นอนผมบอกเลย อ่ะคู่นี้วิ่งไปประมาณ สองร้อยยี่สิบกิโล นี่เห็นไหมเหลือๆเหลือๆผมบอกเลยเหลือๆคือทนทานระดับใช้ไปแบบ เจ็ดแปดร้อยโลได้ผมว่าอืมอ่ะโฟกัสอ่ะ แล้วก็ upper หลายๆท่านบอกว่า upper มันขาดง่ายแต่ผมใช้มาไม่ขาดนะเนี่ยคือทั้งสองคู่ใช้มาเยอะพอสมควรนะแต่ก็ไม่ขาดนะครับไม่มีอาการขาดคู่นี้ผมไป paint สีเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องก็คือจริงๆอ่ะวันนี้อยากจะมาเน้นย้ำในส่วนของโปรโมชั่นมากกว่านะครับว่าตอนนี้มีลดราคาอยู่คือผมอยากบอกเลยว่าเพื่อนๆอ่ะถ้ามีไซส์อ่ะคือซื้อไปเลยไม่ว่าจะเป็นสีไหนล็อตใหม่ล็อตเก่าเอาไปเถอะเพราะว่า ในราคา สามพัน เนี่ยตีกลมๆไปนะ สามพัน แบบไม่มีคงมีโค้ดอะไรสักอย่างแล้วก็คือแบบ กำตังสามพันไปซื้ออ่ะคือคุณจะได้รองเท้าที่ดีที่สุดแล้วในงบเนี้ยผมบอกเลยมันไม่น่าจะมีตัวไหนดีกว่านี้แล้วล่ะ คือถ้าจะมีก็เป็นพวกพวกยี่ห้ออื่นลดราคาที่จะพอสู้ได้ก็มีอ่า Adios Pro สองนะครับแต่ก็ ราคาช่วงนี้ก็ดีขึ้นไป สามพัน กว่าบาทแล้วก็ ก็ดีดีสู้ได้ละแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดหาโค้ดดีๆหาได้แถวๆ สองพัน กลางๆหรือ สองพัน ปลายๆเนี่ยมันคุ้มสุดๆแล้วล่ะคุ้มมาก คุ้มเพราะอะไรเพราะความทนทานความใส่สบายความกว้างและการสนับสนุนแบรนด์คนไทยนะครับให้เราได้มีรองเท้าดีๆใช้ในราคาที่เอื้อมถึงได้นะครับเป็น super shoe ที่แบบกระเป๋าไม่ฉีกอะแล้วก็ใส่สบายใส่ได้ทุกวันจริงๆคือเป็นผมใส่บ่อยจริงๆสองคู่เนี้ยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการวิ่งนะครับและถ้าอยากมีความสุขวิ่งสบายผมบอกเลยใส่ Apexbeat นะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ